เดี๋ยวต่อไปได้กรี๊ดมากกว่านี้เพราะว่าวันนี้นะครับเรามีน้ำจิ้มมาฝากกันภารกิจของพิธีกรเจาะใจของเราสี่ท่านร่วมกับแขกรับเชิญก็คงทราบแล้วว่าเป็นใครกันบ้างมีน้องเป้ยน้องเต้ยน้อง Nat แล้วก็น้องเปิดน้องเป้นะครับเป้กับเปอร์ผมสับสนนะครับก็คือน้องเป้ไปทำภารกิจร่วมกันนะครับก็คือเป็นคุณครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับจะเป็นอย่างไรเรามีให้ชมกันก่อนนะครับเชิญชมครับ ไม่เคยเป็นครูมาก่อน
เหมือนกันไม่เคยเป็นครูมาก่อน
แล้วก็ ไม่เคยคิดว่าจะสอนใครได้ เหมือนกันเหมือนกัน โอ้ยเดี๋ยว ไม่ลงเดินทำไม ไม่ต้องลง ไม่ต้องลงทำไมไม่ต้องลงทำไม เป็นครับคุณเป้ย ครูบ๊วยกับครูเป้ยรายงานตัวครับ ผมเข้าไปเลยใช่ไหมครับ ตื่นเต้นนะ
ชื่อจริงของคุณครูนะคะก็ตามนี้เลยก็คือปางว่า
จะดังๆเลยไหมใช่ไหมครับ ถามครูก่อนว่าที่นี่ไม่มีไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ครับไม่มีครับ
รูปนี้คือรูปอะไรครับ
เนี่ย ฝนตกแล้วจะมี ฝนเข้ามาข้างใน
ทางกรุงศรีเยลโลพอยท์
ครับ
และรายการเจาะใจ
ครับ
ประเดิมค่าใช้จ่ายเริ่มต้นที่ 100,000 บาทครับ
ขนลุกค่ะพี่
เพราะว่าจริงมากเนี่ย
ขอบคุณมากขอบคุณ
เป็นไร เออ รู้สึกดีเลยฮะ ว่ารู้สึกดีว่า รู้สึกอะไรเอา มันเป็นยังไงมันตื้นใจ
ไม่ได้แล้วอ่ะ
เย้